สวัสดีค่ะ พ้อกับส้มโอ เมียฝรั่งเยอรมันอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาอัปเดตบ้านให้เบิ่งนะคะ ว่าไปฮอดไสแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เห็นเป็นโครงสร้างแบบใกล้สมบูรณ์แล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณโครงสร้างนี่ได้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ หลังคาที่มันเหลืออยู่เป็นช่องน้อยๆอยู่ประมาณประมาณน้อยๆนะคะ ตรงข้าง ตรงข้างนี่อันเพิ่นเหลือไว้ตอนนั้นเวลาเพิ่นสิฉาบปูนเนาะค่ะ ฉาบปูนเพิ่นย้านปูนไปกระเด็นใส่หลังคาเพิ่นเลยบ่ทันได้มุงค่ะ เพิ่นต้องรอให้ฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นจั่งค่อยสิมุงต่อเนาะค่ะสำหรับหลังคาชั้นชั้นหนึ่งที่เพิ่นเหลือไว้จางห่าง <laughs> คือเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ อันนี้คือบริเวณด้านหลังเนาะค่ะ นี่มองจากด้านหลังไป ที่เป็นช่องเป็นช่องนี้คือกระจกหมดเลยนะคะ กระจกหมดเลยเนาะแอมห้องนี้คือห้องนอน ห้องนอนน่ะริมสระว่ายน้ำเลยค่ะ เพราะว่าด้านหลังก็เอ่อเฮ็ดเฮ็ดอันสระว่ายน้ำก็สิประมาณติดติดกับตัวบ้านประมาณเมตรหนึ่งอะค่ะ ห่างออกจากตัวบ้านแค่เมตรหนึ่งก็ก็อันจะลดกับอันชายหลังคาเลยค่ะสระว่ายน้ำแบบว่านอนชมวิวสระว่ายน้ำเปิดหน้าต่างเปิดผ้าม่านออกมาก็คือแอนได้เห็นวิวสระว่ายน้ำเห็นวิวสวนเลยล่ะค่ะ แบบสวยงาม อันนี้อ้ายแฟรงค์เลาเป็นคนออกแบบแบบสบายแบบสวยงาม ออกแบบสไตล์ของเลานั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเลาว่าอันเป็นหยังซั้นคือเฮ็ดอันหน้าต่างกับประตูอยู่เลิกแท้เพราะว่าเลาย้านแดดย้านฝนไปถูกกระจกกับประตูเลาเนาะค่ะ อันถ้าสมมุติว่าเฮ็ดเลิกเข้าไปเลิกอันเข้าไปเลิกในตัวบ้านหน่อยหนึ่งนี่ มันก็จะบ่ถูกแดดถูกฝนเนาะค่ะสำหรับประตูกับหน้าต่างเนาะค่ะบัดทีนี้เลาก็สิวางแผนไว้ประมาณนั้น อันนี้คือบริเวณห้องโถง ห้องโถงในบ้านเนาะค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำใหญ่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำข้างล่างมีสองห้อง อันนี้ห้องใหญ่ ห้องห้องห้องน้อยอยู่ตรงข้างหลังบ่บ่ได้อยู่ในตัวบ้านเลยค่ะ ติดติดกันกับหลังบ้านเลย ติดติดหลังบ้านเลยนี่คือในห้องห้องน้ำห้องใหญ่เนาะนี่ค่ะ อืมใหญ่ประมาณนี้ มีช่องระบายอากาศใหญ่พร้อมหน้าต่าง <laughs> บานกระทุงบานใหญ่ จะได้มีลมมีอากาศถ่ายเทเนาะ อากาศประเทศไทยร้อนนะคะ <laughs> อากาศประเทศไทยนี่ร้อนเด้อบ่มีหน้าต่างนั่งนั่งถ่ายนั่งเฮ็ดหยังบ่ได้เลยล่ะร้อนหายใจบ่ออกพู้นแหล้ว อืม อันนี้เพิ่นก็เจาะไฟล่ะค่ะ เจาะผนังไฟใส่ไฟใส่ เจาะผนังเตรียมไฟเนาะค่ะ อันนี้ก็คือห้องห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้านหน้า อันนี้คือบอกมองไปตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าบ้านเนาะค่ะ เอ็นข้างหน้าก็ มีระเบียง เอ่อ ความกว้างเมตรหนึ่งความยาวก็ประมาณแปดเมตรเก้าเมตร ความกว้าง โอ้ความยาวความยาวแปดเมตรความกว้างเมตรหนึ่งนะคะ สำหรับระเบียงหน้าบ้าน แต่ว่าระเบียงหน้าบ้านนี่มีเสาต้นน้อยพร้อมเดะ เสาต้นน้อย ยาวจนสุดพู้นเลยจนสุดอั่นพื้นที่ก่อสร้างเลยค่ะแล้วก็อ้อมไปฝั่งทางข้างทางพู้นก็ อั่นก็ ก็ยาวยาวไปสุดฮอดด้านหลังกักเลยค่ะสำหรับเสา เอ่อ เสาระเบียง ด้านอันชั้นล่างเนาะค่ะ บ้านหลังนี้ยังบ่ทันได้มีอั่นบันไดเด้อค่ะเพิ่นบอกว่านั้นเป็นเคล็ดของเพิ่นมันเป็นเคล็ดของเพิ่น เอ็นเพิ่นสิเฮ็ดเสาตอนเอ้อบ่แม่นเพิ่นสิเฮ็ดอั่นบันไดตอนอั่นบ้าน เป็น เป็นอันรอบสุดท้ายน่ะค่ะ ขั้นสุดท้ายเพิ่นจั่งค่อยสิ อั่นสร้างบันไดซั้นเพิ่นว่า อันนี้คือในห้อง ห้องใดวะ ห้องห้องข้างหน้าบ้าน ห้องชั้นล่าง แบบโครงสร้างนี้มาตรฐานมากค่ะฝังเสาเข็มห้าเมตรลึกห้าเมตร แล้วก็เฮ็ดฐาน เฮ็ดฐานอั่นยกยกหยังเอิ้นว่าหยังเฮ็ดฐานยกระดับอีกประมาณเมตรหนึ่งความสูงห่างอันสูงจากพื้นดินเมตรหนึ่งเนาะค่ะ โอ้ช่างฝีมือ เบิ่งแต่เสากอดบ่หุ้มเนาะต้นหนึ่ง <laughs> เสาแต่ละต้นนี่คือกอดบ่หุ้มจักต้นน่ะมันต้นใหญ่เนาะ บ่แม่นเสาสำเร็จเนาะมันเป็นเสาเทเนาะค่ะมันก็เลยต้นใหญ่ แบบภูมิฐานแบบแบบอันนี้เลยล่ะแบบมั่นคง ลมนี่เอาซันบ่ลงแท้นะลม <laughs> คันลมมานี่เอาซันบ่ลงเลยแหละ บ้านอ้ายแฟรงค์ อันนี้ก็คืออั่นที่เป็นอั่นเหล็กซี่ๆออกมานี่คือบันไดเด้อค่ะบันไดหน้าบ้านบันไดหน้าบ้านบ่ใหญ่ปานใดดอกเฮ็ดเอาเจาะอยู่ <laughs> อืมอันนี้ก็ระเบียง อันนั้นเสา อันนั้นระเบียงข้างล่าง ข้างหน้าระเบียงข้างข้างหลัง มีแต่ระเบียงอะค่ะ <laughs> ชั้นล่างชั้นบนหน้าหลังระเบียงเบิดเลยแล้วก็เล่นเสามาค่ะ เห็นบ่เสาสามสามสี่ต้นสี่ต้นอยู่ข้างหน้าอันนี้คือเสาโซ่เด้อค่ะ เสาโซ่ เอิ่มแล้วเพิ่นก็จะก่อโอบ โอบปูนอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะติดติดหินทรายเนาะค่ะหินกาบ ติดหินกาบนะคะหินกาบอันน่ะโอบ โอบเสาแต่ละต้นแต่ละต้นให้มันแบบโดดเด่นนะคะงาม ออกมาแล้วนี่เอ้ยแบบว่าแบบบ้านทรงง่ายๆสบายๆแต่ว่าแฝงไปด้วยความแบบมีเสน่ห์งามไปในโตไปอีกแบบนะคะก็งามไปอีกแบบแบบเรียบๆแบบงามแบบเรียบๆอะค่ะบ่มีลูกเล่นอิหยังหลายนะคะ แอนฝรั่งแล้วเขาสิเป็นแบบคนมักมักแบบเรียบๆอ้ายแฟรงค์เลาเป็นคนมักเรียบๆเลาบ่มักอิหยังที่หวือหวาแบบ เวอร์วังอลังการอิหยังมากมายนะคะเอาประมาณพอดีพองามจั่งซี้ค่ะ อันนี้คือชั้นบนนะคะ นี่ห้องน้ำน้อยข่อย <laughs> ห้องน้ำน้อยข่อย นี่เลยกำลังใกล้สิเสร็จแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้เสร็จ ยังบ่ได้เสร็จปานใดใกล้แล้วเพิ่นก็ยังสิเททับทับหลังข้างบนอีก ยังบ่ได้แล้วเนาะค่ะ เททับหลังข้างบนแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิก่อก่ออิฐขึ้นไปให้จุกับอันอันจันทันติเพิ่นว่าหยัง <laughs> อันให้ก่ออันก่ออิฐอันไปจุกับอันเหล็กหลังคาค่ะ ประมาณนั้น อันนี้คือห้องน้ำชั้นสอง ชั้นสองก็บ่ต้องเอาใหญ่ปานใดก็พอดีส่ำนี้ล่ะ เพราะว่าอันส่วนมากก็บ่ได้สิอยู่ชั้นสองเบิดมื้อเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิอยู่แต่ยามมื้อคืนแม่นบ่ผู้ใดขึ้นนอนข้างบนก็อันสำหรับคนขึ้นนอนข้างบน จะได้เข้าห้องน้ำยามมื้อคืนจั่งสิบ่ได้ลงข้างล่างจั่งซี้มันก็จะสะดวกไปอีกแบบเนาะค่ะ แต่ว่าตอนกลางวันตอนกลางวันยามมื้อเช้ายามหยังอะส่วนมากก็สิอยู่ข้างล่าง แต่ว่ายามมื้อคืนอันสร้างห้องน้ำไว้สำหรับยามมื้อคืนเนาะค่ะ เวลาเวลาปวดท้องปวดหยังก็บ่ได้ย่างลงข้างล่างซี้นะก็สบายไปอีกเนาะค่ะ นี่มีวิววิวนี่แบบเลิศมากเลยค่ะ เบิ่งวิวจากข้างนอกโอ้ยมักอยู่ มักอยู่ มักบ้านหลังนี้อยู่งามถูกใจอยู่ เพราะว่ามันเป็นแบบสบายสบาย เวลาเปิดหน้าต่างออกนี่ โอ้ยลมลมทางวือวือพู้นเด้น่ะ <laughs> ลมทางวือวือแบบเพิ่นก่อผนังแบบสวยงามเนาะค่ะ แบบสลับวางสลับวางมั่นคงขนาด โอ้มาตรฐานมาตรฐาน แต่ว่าบันไดยังบ่ได้เห็นอยู่บันไดรอขั้นรอรอบสุดท้ายบันไดปิดฉาก รอบสุดท้ายเนาะค่ะ บ้านหลังนี้เอ่อยังบ่ได้เสร็จนี่ก็โอ้ยเบิดหลายแล้วค่ะ <laughs> เบิดหลายล้านแล้วตั้งแต่ยังบ่ได้เสร็จเฉพาะโครงสร้าง เฉพาะโครงสร้างก็สามล้านห้าค่ะ เฉพาะตัวโครงสร้างอะ แต่ว่ายังบ่ได้มีหน้าต่างยังบ่ทันได้ฉาบบ่ทันได้หยังเดะเนี่ยค่ะ นี่แหละ ได้ส่ำนี้ ได้เหลืออีกอยู่แค่บันไดเนาะค่ะ แล้วก็ก่อข้างล่างอีกนิดนึง เฉพาะโครงสร้างอะสามล้านห้าถ้าเบ็ดเสร็จ ถ้าเสร็จทั้งหลังเลยค่ะ เอ่อห้าล้าน ห้าล้านห้าเอ่อถ้าเสร็จเบิดทั้งหลังเลยค่ะห้าล้านห้าแต่ว่าบ่รวมกับสระว่ายน้ำกับตกแต่งพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกอิหยังอีกเดะมันน่ะโอ้ยเบิดหลายค่ะ สร้างบ้านน่ะบ่แล้วเป็นเฮ็ดไปอั่นตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะแล้วบ่เป็นไหนสิไปเฮ็ดอั่น อันนั้นบังกะโลน้อยด้านหลังเนาะค่ะ อันสำหรับห้องครัวห้องอาหารอีกต่างหาก ห้องคิดว่าน่าจะเฮ็ดเอ่อห้องครัวกับห้องอาหารแยกออกจากตัวบ้านนะคะ เพราะว่าเอ็นถ้าสิมาเฮ็ดห้องครัวในตัวบ้านน่ะ มันคิดว่ามันแคบมันจ้อมเกินนะคะ แต่ว่าด้านหลัง ด้านหลังอันข้างหลังสระว่ายน้ำน่ะ มันจะมีพื้นที่อยู่อีกประมาณนิดนึงก็สิเฮ็ดเป็นเป็นเป็นบ้านน้อยหลังคล้ายๆกับบังกะโลอะค่ะ เอ็นสำหรับห้องห้องอาหารห้องครัวห้องเฮ็ดอาหารห้องเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ค่ะต่างหาก แยกออกจากตัวบ้านไปเลยจั่งซี้ค่ะ เอ็นบ่บ่อยากให้มาอั่นมีห้องครัวในตัวบ้านน่ะค่ะ มันจะบ่มันมันแคบแล้วมันจะบ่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 งามอะนะค่ะ คิดว่าจะประมาณนั้น คิดว่าสิเฮ็ดประมาณนั้นเนาะ โอ้ยเฮ็ดบ้านแต่ละทีนี่ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดบ้านน่ะผู้ผู้นั้นจะรู้เลยค่ะว่ามันมันบ่แล้วง่าย อย่างน้อยมันก็สิบ่แล้วไปเรื่อยๆฟาดไปซะแปดเก้าล้าน พอพอเสร็จอะประมาณแปดเก้าล้านเอาคิดคิดไว้เลย แบบสวยงามเลยอะค่ะสระว่ายน้ำสวนสวนดอกไม้ต้นไม้เอาต้นไม้ต้นหยังมาลงแม่นบ่ค่ะบัดทีนี้ก็สิเฮ็ดโรงรถอีก บัดทีนี้ก็สิปูพื้นอันปูพื้นอันอันพื้นอันข้างล่างหม้องพื้นย่างพื้นปูนอีกบัดทีนี้โอ้ยเบิดบ่น้อยค่ะ บ้านเฮ็ดบ้านนี่ต้องมีต้องมีงบไว้ประมาณเลยว่าสิบล้าน <laughs> เนาะฝากติดตามมาเด้อจ้า